สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่จะมีเกมทายอาชีพจากคำใบ้นะคะให้น้องๆเลือกว่า เป็นอาชีพอันไหนเนาะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีเกมมาให้เรื่อยๆเนาะ ข้อที่1อาชีพไหนวิ่งไล่จับคนร้าย ให้น้องๆเลือกรูปภาพรูปที่1รูปที่2และรูปที่3จะจับเวลานะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือรูปที่1รูปตำรวจนะคะ ข้อที่2อาชีพไหนที่เป็น คนให้ความรู้สอนหนังสือ เฉลยรูปที่ถูกต้องคือรูปที่1นะคะ รูปคุณครู ข้อที่3อาชีพไหนทำงานด้านอาหาร เฉลยคำตอบที่ถูกต้องคือรูปที่2นะคะเชฟทำอาหาร ข้อที่4อาชีพไหนที่ดับไฟ เฉลยรูปภาพที่2นะคะนักดับเพลิง ข้อที่5อาชีพไหนดูแลคนป่วย เฉลยรูปที่3นะคะพยาบาล ข้อที่6อาชีพไหนดูแลในการตัดผมจัดแต่งทรงผม เฉลยรูปภาพที่3นะคะช่างตัดผม ข้อที่7อาชีพไหนทำนาทำสวน เฉลยรูปภาพที่2นะคะเกษตรกร ข้อที่8อาชีพไหนสร้างอาคารตึกเรือน เฉลยคือรูปภาพที่1นะคะวิศวกร ข้อที่9อาชีพไหนจัดส่งพัสดุเอกสาร เฉลยรูปภาพที่2นะคะ บุรุษไปรษณีย์ ข้อที่10 อาชีพไหนทำงานบนอากาศ เฉลยรูปภาพที่1นะคะ นักบิน น้องทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด10ข้อ ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมีเกมมาให้เรื่อยๆนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ